เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับ One Piece Final Saga ขอเรียกอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ คุยกันหลังอ่านตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นะครับ ก็มีอยู่หลายประเด็นที่น่าหยิบมาคุยกัน แต่ว่าผมขอยกประเด็นที่ผมอยากพูดที่สุดมาก่อนกันละกันนะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องดีด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้ทำความรู้จักกับกลุ่มหนวดดำ แล้วก็พลังของพวกเขากันไปแบบคร่าวๆแล้ว คือทั้งกลุ่มไปเลยไม่ใช่แค่ไอ้พวกที่โผล่มาเย้ยวๆตรงนี้ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็สมใจอยากของแฟนๆทราฟันก้าดีวอเตอร์ลอแล้วนะครับว่าเออคิดไว้แล้วว่ายังไงก็คงสู้ไม่ได้หรอก แต่ขอแบบให้ได้โชว์ฟอร์มให้มันน่าจดจำก็ยังดีนะ จำได้ไหมครับที่เราเคยพูดไว้ ก็นี่ไง ผมว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เพราะว่าดูจาก feedback คนที่อ่านตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ จบเนี่ยนะครับ หลายๆคนนี่ถึงกับเปลี่ยนใจหรือว่ามองพวกกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดกันใหม่เลยนะครับ น่าดีใจมากๆที่มีคนชื่นชอบกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดมากขึ้นนะครับ ใครที่อยากรู้จักเจ้าพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถย้อนดูคลิปโปรไฟล์กลุ่มโจรสลัดโพแดงหรือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีถึงแค่ลอ เบโป เพนกวิน ซาจิ อิคาคุ อุนิ คลีโอเน่ แล้วก็จีนบาร์นะครับ หรือชองบาร์เนื่องจากว่าทำไว้ ห้า ปีแล้วปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยมันมีเปิดเผยตัวละครเพิ่มเติมมาอีก ดังนั้นก็ไว้ในอนาคตนะครับจะทำคลิปเกี่ยวกับโจรสลัดกลุ่มนี้อีกแบบเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ เห็นที่เพิ่มเติมมาเนี่ยคือตัวใส่หน้ากากนะครับที่ลอเรียกว่าฮาคุกันในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นี้ก็ชื่อเขาเนี่ยก็เป็นชื่อของห่านหิมะสโนกูสนะครับก็ยังคงเข้าธีมเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าได้ดูคลิปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดเวอร์ชันสารคดีสัตว์โลกที่ผมเคยทำเนี่ยจะเห็นว่าธีมหลักของกลุ่มนี้นะครับคือเหล่าสัตว์ทะเลขั้วโลก ดังนั้นเนี่ยในตอนล่าสุดที่พวกมันได้โชว์ลีลาคล่องตัวในยุทธการใต้น้ำแล้วก็บอกว่าอย่าดูถูกคนที่โตมาในเมืองท่าหนาวสุดขั้วอย่างนอร์ทบลูนะเฟ้ยกันบ้างเนี่ยก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรมากนะครับเพราะว่าเราก็ประเมินพวกแม่งไว้ราวๆนี่แหละเดี๋ยวจะพูดต่อหลังจากนี้นะครับแต่ทีนี้เข้าใจว่าหลายๆคนคิดว่าพวกนี้เนี่ยอาจจะกากกันแบบทำอะไรไม่ได้เลย คืออาจจะประเมินไว้ต่ำมากนะฮะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันดิสกว่าที่คีมากๆ ผมถึงได้บอกว่าแต่ก็ดีใจจริงๆแหละ ชื่นใจที่เห็นหลายคนนะครับชอบกลุ่มโจรสลัดกลุ่มนี้มากขึ้น หรือว่ารู้สึกดีกับพวกนี้มากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยมันเก่งกว่าที่คิดว่ะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็คิดว่าเอาจริงๆพวกมันก็น่าจะทำได้ประมาณนี้แหละ คือไอ้การที่พวกลูกกระจอกบนเรือหนวดดำเนี่ยมันโวกเวกแตกตื่นว่าเออไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลยว่าพวกมันจะสู้ในทะเลเก่งขนาดนี้ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ากลุ่มหนวดดำมันจะต้องแพ้แน่ๆหรือว่าเฮ้ยกลุ่มหนวดดำแย่แล้วหรือว่ากลุ่มหนวดดำซวยละอะไรแบบนั้นเลยนะเพราะว่าถ้าเราดูสถานการณ์ดีๆนะครับเราลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดในทั้งตอนเนี่ยสิ่งที่มันทำคือการปัดป้องและก็การตั้งรับการโจมตีเท่านั้นนะครับคือซาจิดำน้ำบุ๋งบุ๋งไปแล้วพ่นกระสุนน้ำใส่แอปเปิลระเบิดที่ด็อกคิวเฟี้ยงมานะครับส่วนเบโปะคือโชว์ศักยภาพหูหมีของเผ่ามิงไม่ถึงต้องบอกว่าประสาทการรับรู้นะครับทั้งหูและตาจับตำแหน่งของมือปืน sniper ได้แล้วก็ส่งสัญญาณบอกเพื่อนทันท่วงทีทำให้จีนบาสหรือชองบาสเนี่ยโดดเข้ามาเอาตัว รับลูกปืนนะครับ <laughs> ได้แล้วก็หมดแค่นั้นเลยดังนั้นการชื่นชมเรื่องทีมเวิร์คของกลุ่มโจรสลัดที่ดีมากๆอันนี้เห็นด้วยเลยครับแต่ยังไม่มีใครคนไหนนอกจากลอที่เล่นงานพวกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำได้เลยนะ แต่ทีนี้ถ้ามองในแง่ดีก็คืออะแต่ล่าสุดก็ยังไม่เห็นกลุ่มหนวดดำเล่นงานพวกกลุ่มโจรสลัดฮอตได้เลยนะโอเคแมนใช่ครับต้องชมลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดเลยว่าหลายๆคนทำหน้าที่เป็นหน่วยสนับสนุนซึ่งก็ทำได้ดีแต่ก็นั่นแหละครับไม่ได้รู้สึกว่ามันทัดเทียมกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอะไรขนาดนั้น ในขณะที่กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดตอนนี้นี่คือคึกมากนะครับฮึกเหิมแล้วก็พกความมั่นใจแบบเต็มขีดแบบที่พวกมันพูดว่าในศึกกลางทะเลพวกแกไม่ใช่คู่ต่อกรของเราหรอกนะอ๋อจมเรือมันเลยอะแม่คึกน่าดูซึ่งถือว่า balance ได้ดีนะครับเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยคือกลุ่มพวกผู้ใช้พลังผลปีศาจกันหมดเลยดังนั้นทะเลเนี่ยคือจุดอ่อนของพวกเขานะครับการเปิดศึกกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดที่ค่อนข้างชำนาญการต่อสู้บนทะเลนี่ก็ถือว่าทำให้การต่อสู้ดูคลึกคลื้นขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่ทีชบอกนะครับว่าพลังที่ได้มาเนี่ยมันคุ้มเกินจุดอ่อนไปหลายขุมนั่นคือความสุดยอดของผลปีศาจยังไงล่ะตัวเองในขณะที่ลอเนี่ยกระหยิ่มยิ้มย่องนะครับว่าโอ้โห อย่างนี้แค่ทำให้พวกเองตกทะเลได้ก็สบายดูละทำให้การปะทะกันของศึกนี้ดูเท่ขึ้นนะครับส่วนเรือดำน้ำโพล่าแทงของกลุ่มฮาร์ดนะครับที่เห็นว่ามันโจมตีใส่เรือของหนวดดำตูชิงที่ตุงตุงจนโคลงเคลงบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะจมเรือหนวดดำได้นะแต่ถ้าในตอนต่อมาคือมันทำได้เนี่ยอันนี้คือเซอร์ไพรส์แล้ว เพราะว่าไอ้การโชว์ลีลาฝีไม้ลายมือของลูกเรือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดเนี่ยส่วนตัวคือผมไม่ได้เปลี่ยนความคิดอะไรจากเดิมเลยนะเพราะว่าเดิมทีผมก็ไม่ได้มองว่าลูกเรือของลอมันกากจนทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็คงช่วยสู้อะไรไม่ค่อยได้และกัปตันก็ต้องแบกเหมือนเดิมนั่นแหละแบบที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนู้นนะครับคือผมมองว่าไอ้พวกนี้เนี่ยอยู่ tier ประมาณลูกทีมวงล็อกคงคุยของกัปตันคิดนะครับแต่ว่าต่ำกว่าหน่อยเพราะว่ากลุ่มของกัปตันคิดเนี่ยมือรองอย่างคิลเลอร์เนี่ยมันเก่งฉกาจพอตัวประมาณนี้นะครับ คือเบโปะเนี่ยก็เก่งนะแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เก่งขนาดคิลเลอร์ขนาดนั้นนะครับยกเว้นร่างซูลองของพวกเผ่ามิงเนี่ยอันนี้ไม่แน่ ทีนี้พอตอนล่าสุดเนี่ยเห็นลูกเรือของลอเนี่ยมีลีลา show off กันบ้างก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ประมาณนี้แหละเนาะซึ่งก็น่าเสียดายที่มันสู้กันในเวลาแบบนี้นะครับเลยไม่ได้เห็นเบโปะโชว์พลังร่างซูลองหรือว่ายังไม่ได้ไปบู๊กับใครเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือน่าจะมีอะไรมากกว่านี้หน่อย ซึ่งเรื่องระดับฝีมือที่ผมว่าอยู่ประมาณ tier เดียวกันเนี่ยกับเรื่องของบทบาทที่มันโดดเด่นเนี่ยก็คนละเรื่องนะครับเพราะว่าโดยรวมเนี่ยเท่าที่เราเห็นมาทั้งหมดนะครับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทของลอเนี่ยยังดูโดดเด่นกว่ากลุ่มโจรสลัดของคิดเยอะมากๆซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูชองบาร์หรือจีนบาร์เราเนี่ยจริงๆมันอาจจะเก่งกว่าที่เราคาดคิดนะครับอันนั้นผมอาจจะคิดผิดก็ได้จริงๆแล้ว tier list ของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทนี่อาจจะสูงกว่ากลุ่มโจรสลัดคิดเยอะเพราะว่าเนื่องจากที่ผ่านมานี่ลูกเรือกลุ่มโจรสลัดคิดแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าแฟนๆวันพีซหลายๆคนก็คงคิดแบบเดียวกันกับผมตั้งแต่แรกแล้วว่าคือไอ้คำว่ามันก็คงช่วยสู้อะไรไม่ค่อยได้ที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะคิดว่าลูกเรือของลอเนี่ยมันจะนอนดิ้นอยู่บนเบาะและร้องอูแออูแอแล้วปล่อยให้กัปตันสู้อยู่คนเดียวอะไรแบบนั้น หรือว่า หรือว่ามีคนคิดแบบนั้นจริงๆฮะถึงได้แบบเห็นว่ามีคนบอกว่าโอ้นึกว่ามันกากอะต้องมองใหม่แล้วเปลี่ยนความคิดใหม่กันเยอะมากเลย แสดงว่าคนที่คิดว่าลูกเรือมันจะยืนเป็นง่อยแล้วปล่อยให้กัปตันสู้นี่น่าจะมีเยอะแน่ๆเลยมันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ สำหรับผมเนี่ยไอ้คำว่าช่วยสู้ที่บอกเนี่ยนะครับให้คุณนึกภาพเวลากลุ่มหมวกฟางสู้กับพวกกลุ่มโจรสลัดหรือตัวร้ายในหลายๆภาคนะครับจะเห็นว่ามันมีการประกบคู่สู้ของแต่ละคนอะไรแบบนั้นพอนึกออกไหมครับซึ่งแบบแหมยกตัวอย่างมาไอ้กลุ่มหมวกฟางนี่ก็ปีศาจเยอะหลายคนซะเหลือเกินแต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะพอนึกภาพออกไอ้คำว่าพอสู้ได้ที่ว่านะครับคือไม่ได้หมายความว่าอยากจะเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหลูกเรือลอมันจะหนึ่งหนึ่งกับลูกเรือของหนวดดำอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะแต่หมายถึงว่าตัวสมาชิกตัวหลักๆเนี่ยถ้าเทียบกับของอีกกลุ่มนึงเนี่ยดูแล้วมันน่าจะพอสู้กันได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมีความคิดว่าผมไม่คิดว่ากลุ่มของลอเนี่ยมันจะช่วยสู้อะไรแบบนั้นได้เพราะว่าคุณดูสเกลของลูกเรือกลุ่มหนวดดำดิ ซึ่งถ้าดูจากตอนล่าสุดเนี่ยนะครับคนที่เล่นงานพวกหนวดดำได้ก็มีลอหนึ่งคนถ้วนนะครับโดยเราจะเห็นว่า ทราฟัลการ์ลอของเรานี่ได้โชว์ฝีมือกันแบบเท่บาดตาบาดใจกันน่าดูเรียกว่ายังดูไม่เป็นรองเลยนะครับ ส่วนกลุ่มหนวดดำเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับคือมาด้วยความมั่นใจที่มากจนเกินไป แบบที่หนวดขาวเคยบอกว่าความมั่นใจจนเกินไปนั่นแหละคือจุดอ่อนของแกทีชนั่นแหละและทีมเวิร์กที่ง่อยเปลี้ยนะครับดูจากการที่หนวดดำเนี่ยมันเลือกที่จะขี่สตรองเกอร์ซ้อนมากับด็อกคิวนะครับแล้วก็พากันบ่นว่าหนักโว้ย ซึ่งม้ามันก็หอบแดกลิ้นห้อยน้ำมูกย้อยนะครับจากนั้นเนี่ยก็โดนลอใช้พลังฟันซวบตัวขาดและหนวดดำก็บอกเฮ้ยทำไมพลังมันไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินมาวะนี่มันพลังตื่นสินะ คือประมาทพอประมาณนะครับถ้าจะบอกว่าประมาทเต็มที่ก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะที่มันพูดว่าจากที่ได้ยินมานี่คือประมาณว่าเขาคงทำการบ้านมาประมาณหนึ่งเกี่ยวกับพลังของพวกกลุ่มลอแต่ว่าลอเนี่ยมีพลังที่ตื่นแล้วซึ่งรูปแบบอันนั้นน่ะยังไม่มีใครเคยเห็นนะครับมีแค่พวกที่ต่อสู้ข้างบนโอนิงาชิมะนะครับที่เห็นลอใช้ท่า แต่ว่ากิมมิคของกลุ่มนี้เนี่ยมันน่าสนุกดีจริงๆนะเราจะเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันดูเลวร้ายนะครับแต่ว่าบรรยากาศการปะทะกันของกลุ่มโจรสลัดสองกลุ่มเนี่ยมันดูคลื้นเครงนะครับอ่านสนุกคือมันไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่เคร่งเครียดแบบบีบหัวใจอะไรแบบนั้นคุณดูไอ้ด็อกคิวดิม้ามันโดนฟันมันจะบอกบ้าเอ้ยสตรองเกอร์ตายแล้วเหรออ้าวยังเหรอไอ้หมอนั่นมันคนดีนี่หว่าเออเว้ยรู้สึกชอบไอ้พวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะและในสถานการณ์ล่าสุดนี้ก็คือกลุ่มของลอเองเนี่ยก็กำลังปลากระดี่ได้น้ำนะครับคึกกันเต็มที่ส่วนกลุ่มของหนวดดำเนี่ยคือมาแบบทะเลอทะล่าตั้งแต่แรกหนวดดำโดนทะลวงคุณอันโดทะลวงไปแล้วแวนออก้าบอกไปตั้งหลักก่อนบ่อายแต่ว่าหนวดดำบอกบ่ได้บ่ได้นี่ไผก็คือจะดับเครื่องชนต่อนะครับแล้วพอสู้เข้าปะทะกันเนี่ยเราจะเห็นว่าลอก็แข็งแกร่งมากๆนะครับที่สามารถยันกับพลังของผลกุละกุละไว้ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสีหน้าเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าหนวดดำเนี่ยมันงัดเอาท่าวังวนแห่งความมืดออกมาใช้แล้ว ท่าสุดโกงที่จะดึงเอาตัวของผู้ใช้พลังผลปีศาจเข้าหาตัวนะครับแล้วก็ถ้าโดนหนวดดำจับตัวได้เนี่ยก็จะใช้พลังอะไรไม่ได้ ทีนี้แหละเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าทราฟันก้าลอเนี่ยจะรับมือกับท่าโจมตีที่ใช้จัดการกับพวกผู้มีพลังพิเศษนี้ยังไงจะเป็นแบบลอยังสามารถรับมือได้แล้วก็ยังสู้กันต่ออีกพักหนึ่งหรือตัดภาพสลับไปเล่าที่อื่นแล้วตัดกลับมาเนี่ยคือการต่อสู้ระหว่างตระกูลดีของทั้งสองคนนี้คือจบแล้วกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดคือเสียท่าแล้วเรียบร้อยนี่ต้องไปลุ้นกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ให้มันเป็นแบบแรกนะคือ <laughs> เราก็ชอบตัวละครนี้ด้วยแหละแต่ว่า One Piece เนี่ยที่อยู่ในช่วงรีบแล้วก็กระชับแบบนี้นะครับผมกลัวว่ามันจะเป็นแบบที่สองเลยอะสิคือในส่วนของการต่อสู้เนี่ยให้เราเห็นอยู่แค่ตรงนี้แหละแล้วพอตัดมาอีกทีเนี่ยคือเรียบร้อยไปแล้วเหมือนแบบอาจารย์โอดะแกบอกนี่ไงก็เขียนให้พวกกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดได้โชว์บ้างแล้วเนี่ยยังไม่พอใจอีกหรอแล้วก็หมดแค่นั้นเลย ว่าแต่ไอ้เบอร์เจสนี่คือมึงให้เพื่อนวาร์ปไปทุ่มหินใส่เขาแล้วกะจะไม่ทำอะไรต่อแล้วเลย มาตอนนี้คือหายไปทั้งตอนเลยนี่มันยืนดูอยู่เหรอเออส่วนหนวดดำนี่ก็คงคอนเซปต์เดิมนะครับคือไม่ว่าจะเข้าไปสู้กับใครก็ตามแต่เนี่ยจะต้องโดนเล่นงานจนกระอักไปอย่างน้อยหนึ่งทีก่อนสินะคือแสดงถึงความถึกและความประมาทนะครับเพราะว่าผลความมืดเนี่ย คือนอกจากจะดูดทุกอย่างได้แล้วเนี่ยมันยังดึงดูดความเจ็บปวดมากเป็นเท่าตัวด้วยนะครับทำให้หนวดดำเนี่ยรับความเสียหายมากกว่าคนอื่นแต่มันก็ยังทนได้ตลอดนะยกเว้นพิษของแม็กเชลนซึ่งในฐานะคนที่ชื่นชอบตัวละครลอมากกว่าขนพุงของหนวดดำเยอะมากเนี่ยผมรู้สึกว่าลอเองนี่ก็เติบโตขึ้นมามากเหมือนกันนะครับที่ในวันวานเนี่ยเขายืนคุยกับลูฟี่ว่าเราจะร่วมมือกันจัดการสี่จักรพรรดินะเพื่อนรัก ในปัจจุบันเนี่ยคือเขามาอยู่ในจุดที่ดวลตัวต่อตัวกับสี่จักรพรรดิแล้วนะครับแถมยังเป็นการต่อสู้กันระหว่างโจรสลัดที่มีค่าหัวมากกว่า สามพัน ล้านนะครับคือลอเนี่ยค่าหัว สามพัน ล้านนะครับส่วนมาเชลดีทีชหรือหนวดดำเราเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านครับเรียกว่าเป็นการปะทะกันของสองโจรสลัดที่ใหญ่โตมากๆจนรัฐบาลโลกต้องร้องซีดรายงานกันอย่างเร่งด่วนแล้วก็ยืนรอฟังข่าวแบบเกาะติดสถานการณ์กันเลยทีเดียว เนื้อเรื่องของ One Piece ช่วงนี้นี่ก็เข้มข้นดีจริงๆนะครับไว้ติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อเลยซึ่งก็ต้องขอจบมุมพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างทราฟัลการ์ดีวอเตอร์ลอกับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ทแล้วก็มาเชลดีทีชกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะครับอยากจะแจ้งข่าวว่าแฟนวันพีซหลายๆคนนะครับที่มากดดันเราเป็นระยะเวลานานหลายเดือนเหลือเกินเรื่องการ์ดวันพีซนะครับว่าเฮ้ยรีวิวสักทีสิวะไปอยู่ไหนมา ขอโทษที่ให้รอนะครับถึงชุดแรกเนี่ยเราจะพลาดไปแต่ว่าเดี๋ยววันพีซการ์ดเกมที่ออกมาใหม่เนี่ยพวกคุณเตรียมรับชมรีวิวได้เลยนะครับเดี๋ยวของมาปุ๊บเราจะพยายามรีบมารีวิวเลยนะครับผมประมาณช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเห็นเขามีกำหนดการวางจำหน่าย สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับสำหรับชุดใหม่ที่เป็นธีม Impel Down ถึง Marineford นี่แต่ระหว่างนั้นก็รอดูรีวิว One Piece Box Set ชุดที่สองไปก่อนได้เลยนะครับเห็นหลายๆคนก็ ทวงมาตั้งนานแล้วแต่ว่าคือผมดองไว้นานแล้วยังไม่ได้มีเวลาแกะรีวิวเหมือนกันแต่ว่าการ์ดเกมเนี่ยจะไม่ดองแน่นอนนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้ตลอดมานะครับในราคาขั้นต่ำคือยี่สิบบาทกันในราคาขั้นสูงคือเป็นร้อยเลยเหรอจ๊ะหรือระบบใหม่ใน YouTube อย่าง Super Thanks นะครับที่มีการหยอดทิปนะครับเป็นการให้ทิปเราโดยตรงอันนี้กราบขอบคุณมากๆนะครับสุดยอดนอกจากจะเป็นค่าข้าวแมวแล้วเนี่ยมันยังดูเท่มากจริงๆหรือหากไม่ได้ support ทางตรงนะครับก็สามารถ support ทางอ้อมได้นะครับเพราะว่าทั้งการกดไลค์กดแชร์หรือว่าการคอมเมนต์พูดคุยกันนี้นอกจากจะเป็นกำลังใจแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้คนที่กดติดตามช่องเรานะครับมองเห็นคลิปเราเพราะว่าหลายครั้งแล้วที่มีคนมาทวงคลิป One Piece ในคลิป One Piece ว่าพี่ไม่ทำคลิป One Piece เหรอครับเนี่ย <laughs> ตึ๊บเลย และหลายคนบอกมองไม่เห็นบนฟีดนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกัน support อย่างเต็มกำลังนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ